ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะ พระเจ้าดุกดิกนะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการใช้แอป Omlet อย่างแรกกดเข้าไปที่ Play Store นะ กดค้นหาคำว่า Omlet นะฮะ นี่นะฮะ Omlet เขียนแบบนี้นะ แล้วกดเข้าไปนะฮะ เป็นเป็นรูปจอยนะ กดดาวน์โหลดนะ กดดาวน์โหลดแล้วถ้าเราดาวน์โหลดเสร็จกดเปิดฮะ นี่นะคะก็จะมาสอนวิธีการใช้แบบสดนะ
ที่แบบมีสื่อบางสื่อที่แบบมาทำเด็กแบบมันแบบ
แบบสดก็คือ เป็น การ stream ของนะอย่างเช่นผมเลือกหัวข้อ
เล่นเกมแล้วใช้คำหยาบ
Minecraft นะ แล้ว แล้วเรามาโหลดแบบนะ นี่นะคะ ถ้าเรากดเข้าไปคลิกที่หน้าจอหนึ่งที
ควรที่จะเสนอข่าวหรือนำเสนอสิ่งที่ดีอ่ะเช่นแบบ
ก็จะเป็นการ stream ของเขาแล้วนะแต่ถ้าเราอยาก
พวกยูทูบเบอร์
stream อ่ะทำไง กดกดออกมานะฮะกดรูปบวกนะ
พวกที่เขาเล่นเกมแบบ
รูปบวกผมจะวงไว้ให้นะตรงนี้นะ
ถ้าเจอแบบหลักๆใช่ป่ะเอฟ เอฟ อ่ะเกม เอฟ เอฟอ่ะอันนี้อันนี้ขอพูดไม่ไม่ได้แบบ
กดเลยนะฮะกดเข้าไปกด stream นะฮะ
ไม่ได้พาดพิงนะเว้ยแต่แบบ
กดดำเนินการต่อ กดเลือกหัวข้อมาครับ กดเลือกหัวข้อนะฮะมีเกมอื่นๆบ้างไหมนะฮะ
บีบายอ่ะเล่น ผู้ที่เล่นเกมบีบายประมาณนั้นคือเขาก็บอกว่าด่าสังคมแย่หรืออะไรประมาณนั้นผมรู้สึกว่า
ก็กดแอปอื่นๆนะฮะ แต่ถ้าเราอยาก stream แบบแอปอื่นๆ ก็กดแอปอื่นๆนะ
มันก็จริงนะคือผมแต่ผมคิดว่าเด็กอ่ะ
ถ้าเราอยาก stream Minecraft กด Minecraft นะ นี่นะ นี่คือหัวข้อ Minecraft นะ ภาพซ้อน เราจะเปิดก็เปิดได้นะฮะ ลายน้ำ เพื่อคนความรู้จักเราขึ้นนะฮะ ก็เปิดนะ แต่ถ้าเราแต่ถ้าเราไม่อยากให้ใครรู้จักเรามากขึ้นนะฮะ ก็กดปิดไปนะ ทั้งหมดนี่ผมจะให้ท่านผู้ชมนะฮะ กดปรับปรับแต่งเองนะ เดี๋ยวเรามาดูการ ตั้งค่าของ stream กันนะ การตั้งค่ากล้องถ่ายรูปก็คือเป็น เราจะให้เปิดหน้าหรือไม่เปิดหน้านะ แต่ถ้าเราไม่อยากให้เปิดหน้ากดปิด แต่ถ้าเราอยากให้เปิดหน้ากดด้านหน้านะ แต่ถ้าเราอยากให้มันหันไปด้านหลังนะ กดย้อนกลับนะ ที่มาของเสียงนะ กดตั้งค่านะ ไมโครโฟนนะ เป็นเสียงของเราที่จะมาอยู่ในคลิปนะ เสียงภายใน เสียงภายใน เสียงภายในก็คือเสียงในเกมนะฮะ ก็กดเปิดไปก็ได้นะแต่อันนี้ผมปิดอยู่นะ คุณภาพของ stream นะฮะ ถ้าใครเครื่องแรงๆหน่อยก็จะเป็น เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะฮะ แต่ถ้าใครเครื่องแรงระดับหนึ่ง สี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบ พี นะฮะ แต่ถ้าใครเครื่องเครื่องแรงนิดนึงนะ สามร้อยหกสิบ นะฮะ แต่ถ้าใครเครื่องไม่แรงนะ สองร้อยสี่สิบ พี นะ ผมแนะนำนะ โหมดห้ามรบกวนนะฮะ ก็จะมีแอปอื่นๆเข้ามานะ ที่ไม่สามารถรบกวนเราได้นะฮะ ก็อยากให้ไม่รบกวนแอปอะไรก็ เปิดไปนะฮะ กดตรงนี้นะ บันทึกไปยังแกลเลอรี่ เราจะเก็บไว้คนเดียวก็เก็บนะฮะ แต่ผมไม่เก็บนะ มาดูการตั้งค่า stream ขั้นสูงกันนะฮะ กฎของแชทนะฮะ กฎของแชทก็คือห้าม กฎของแชทก็คือแบบเขียนไปได้เลยนะ อีเวนต์ก็คือกิจกรรมหลายๆอย่างนะ ทัวร์นาเมนต์ก็คือเราต้องมีทีมก่อนนะฮะ ถึงทำทัวร์นาเมนต์ได้นะ ปรับแต่งข้อความเชิญชวนนะคะ ก็คือมันจะส่งลิงก์ไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเข้ามานะคะ แล้วถ้าเราไม่อยากให้มันส่งลิงก์กดปิดนะ ถ้าเราอยากให้ส่งลิงก์กดเปิดนะ ใครจะสามารถเข้าร่วมแชทได้นะ ถ้าเราอยากให้ทุกคนนะคะ ทั้งหมดยกเว้นบัญชีใหม่นะฮะ เกมเมอร์ติดตามนะ สปอนเซอร์เท่านั้นนะฮะ ใครเอาเอาอะไรก็ได้นะฮะ อันนี้ก็คือผู้ดูแลนะฮะ นี่นะ เดี๋ยวมาดูการหน่วงเวลา stream นะฮะ ถ้าไม่มีก็กด ถ้าแบบ ถ้าเราไม่อยากให้มันมีการหน่วงเวลา stream นะฮะ กดเป็นไม่มีนะฮะ กด ถ้าเราอยากให้มัน delay นิดนึงกดสามสิบวิ แต่ถ้าเราอยากให้มีมัน delay นานๆหน่อยนะ กดหนึ่งนาทีนะ แต่ถ้าเราอยากให้มัน delay แบบ <coughs> ช้านิดนึงนะฮะ กดสองนะ กดสองนาทีนะฮะ ถ้าเราอยากให้มัน delay นานๆนะฮะ กดห้านะ กดห้านาทีนะ นี่นะคะ ก็เป็นการสอนที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าเราอยาก stream กดเริ่มต้นนะฮะ กดตรงนี้นะ เริ่มต้นนะ กดเริ่มต้น มันจะขึ้นสามสองหนึ่งนะฮะ ถ้าเราอยากให้มัน stream นะฮะ กดเริ่มเลยนะฮะ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แค่นี้นะ